บอสอยู่นี่ทำไมบอสกลายเป็นนางเงือกอะ
บอสอยู่ในปราสาทนางเงือกนานไง
หรอแต่เราจะช่วยบอสยังไงดีอะบอสกลายเป็นนางเงือกแล้วอะ
ขานางเงือกครับ
ตัดขาเลยเหรอ
โอ้ย
เอ้า อีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ยเอออีกทีนึงอีกทีนึง
น้องบอสอยู่ไหนนะพี่เบส
น้องบอสอยู่ตรงนู้นอะ
โอ้ย น้องบอสอะชอบเข้าไปเล่นในถ้ำนางเงือกอะเดี๋ยวก็กลายเป็นนางเงือกหรอกไปเรียกน้องบอสออกมากันดีกว่า
ตรงนั้นคือถ้ำนางเงือกนะ ออกมาแล้วเดี๋ยวกลายเป็นนางเงือกหรอก
บอสไม่ออกบอสจะเล่นตรงนี้ ออกมาออกมาบอสออกมา
ออกมาออกมาบอสออกมา
ไบร์ท ไบร์ทกับเบสแล้วบอสอยู่ไหนอะบอสหายไปไหนเราไปหาบอสกัน เฮ้ย เบสเร็วบอสอยู่ตรงนู้นเปล่า เฮ้ยบอสเจอเปล่า
ไม่มี
บอสหายไปไหน
เมื่อกี้น้องบอสเข้าไปเล่นในบ้านนางเงือกอะ
เหรอบอสเข้าไปเล่นในบ้านนางเงือกเหรอไบร์ทไบร์ทพาพ่อแบงค์ไปหาหน่อยบ้านนางเงือกอยู่ตรงไหน ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยบอสอยู่นี่ทำไมบอสกลายเป็นนางเงือกอะ
บอสอยู่ในปราสาทนางเงือกนานไง
เหรอบอสเข้าไปเล่นแล้วไม่ยอมออกมาใช่ไหม
ใช่
เลยกลายเป็นนางเงือกเลย
พ่อแม่บอกว่าบอสออกได้แล้วเดี๋ยวก็กลายเป็นเงือกหรอกแล้วบอสก็ไม่ออก
ใช่บอกแล้วว่าอย่าเข้าไปเล่นนานกลายเป็นนางเงือกไปแล้วว่าบอสบอสบอสเดินได้ไหมไหนบอสลองยืนสิ อุ้ยบอสยืนได้ด้วย อึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสยืนได้ <laughs> บอสบอสบอสเดินได้ไหม ไหนลองเดินสิเฮ้ยไอ้ไอ้ พี่เบสครับ เจอบอสแล้วบอสอยู่ข้างในอ่ะแต่เราจะช่วยบอสยังไงดีอ่ะบอสกลายเป็นนางเงือกแล้วว่ะ
ขานางเงือกครับ
ตัดขาเลยเหรอ มีเครื่องมือเปล่าเอาลองดูลองดูบอสหลับตาไว้ลูกพี่เบสเขาจะช่วยแล้ว อ่ะพี่เบสลองดูสิ
โอ้ย
เอ้า อีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ยเอออีกทีนึงอีกทีนึง เอ้ย อุ้ย ขานางเงือกมันแข็งแกร่งมากๆทำไงดีอะบอสไหนๆบอสก็ไม่กลับมาเป็นคนแล้วเดี๋ยวพ่อแบงค์อะจะพาจะพาบอสที่เป็นนางเงือกอะลงน้ำทะเลไปเลยอ่ะพี่เบสถือกล้องให้หน่อย โอเคครับพี่เบสตอนนี้พ่อแบงค์เอาบอสมาลงทะเลแล้ว บอสบอสไปแล้วนะบอสยืนตรงนี้นะ โอเคไป คลื่นมันแรงมากเลยบอสเริ่มกลัว บอสอะเป็นนางเงือกอะแต่ว่าบอสไม่เคยอยู่ในทะเลบอสกลัวไหมลูกบอสอยู่ในทะเลได้ไหม
ไม่ได้
เหรอบอสอยู่คนเดียวได้ไหม ไม่ได้โหแล้วทำไงดีอะหางนางเงือกก็มีแต่ว่าไม่เคยอยู่ในทะเลมาก่อน โหดอบอสบอสทำไงดีอะพาไปส่งทะเลบอสก็ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ พอจะให้เสกให้มีขาเหมือนเดิมก็เสกไม่ได้อะ ทำไงดีอะบอส พี่เบสครับ พี่เบสช่วยน้องบอสหน่อยสิน้องบอสยังไม่กลายเป็นคนเลยอะ น้องบอสร้องไห้ใหญ่แล้วเร็วๆช่วยหาของพิเศษหน่อยแถวๆนี้น่าจะมีของวิเศษอะมันจะอยู่ที่ถ้ำนางเงือกอะไปไปดูกันไปไปดูไหมของวิเศษอยู่ที่ถ้ำนางเงือกไปไปไปเร็วๆช่วยกันหาสิ อุ้ยน้องบอสร้องไห้อยู่นี่ไง เร็วๆช่วยกันหาของวิเศษหน่อย เฮ้ยเจอยัง อุ้ยนี่ไงนี่ไง ขนมฟรุตกัมมี่เส้นยาวตาสปาเกตโต้นี่เองอุ้ยเราเจอของวิเศษแล้ว ขนมฟรุตกัมมี่เส้นยาวตาสปาเกตโต้มีสี่สีสี่รสชาติ ไม่มีส่วนผสมของเจลาตินด้วยนะ น้องไบร์ทเนื้อนุ่มเคี้ยวอร่อยมีกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนกลิ่นแอปเปิ้ลและก็กลิ่นบลูราสเบอร์รี่เฮ้ยหางนางเงือกติดอะไบร์ทช่วยหน่อยหางนางเงือกติดเร็ว อึ๊บอึ๊บ โอเค โอ้ น้องบอสเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะ
เฮ้ยน้องบอส
พี่เบสพี่เบสงั้นเราแกะขนมให้น้องบอสกินเลยดีกว่าจะได้กลายเป็นมนุษย์สักที เบสแกะให้น้องบอสกินหน่อยครับ นะครับอุ้ย อุ้ย เฮ้ย <laughs> พี่เบสกินเองอ่ะสงสัยมันจะอร่อยโอ้โห
เดี๋ยวไว้ป้อนบอสเอง อ่า
ไป โอ้ไม่มีใครป้อนนางเงือกเลยนี่นี่นี่พี่เบสครับพ่อแบงค์ว่าขนมอันเนี้ยมันเหมือนสปาเกตตี้เราเอาลองเอาใส่จานดูสิ ว้าวใส่จานให้น้องบอสหน่อยน้องบอสจะได้กลายเป็นมนุษย์สักที อุ้ยกินขนมวิเศษของนางเงือกว้าวนางเงือกจะกินแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
นางเงือกค่ะ
เฮ้ยกินแล้วกินแล้วเฮ้ย นั่นไง ใกล้แล้วนะน้องบอสกำลังจะกลายแล้วกลายร่างแล้วเย้ ไหนบอสยืนสิ บอสยืนสิ เฮ้ยบอสมีขาแล้วดีใจไหมไหนกระโดดได้เปล่า โอ้โหกระโดดอีกทีนึง <laughs> ดีนะน้องบอสอะได้ขนมสปาเกตโต้มาช่วยชีวิตไว้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยดูพี่เบสนั่น อ้าม โหอร่อยไหมครับโอ้เด็กๆกินกันใหญ่เลยอะสงสัยจะอร่อยน้องไบร์ทน้องไบร์ทขนมฟรุตกัมมี่เส้นยาวตาสปาเกตโต้สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ ซื้อหนึ่งซองแถมอีกหนึ่งซองเอามาแบ่งกันกินกับเพื่อนๆได้เลยมีโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้องๆอย่าลืมไปซื้อกันนะคะ ราคาสิบบาทเองค่ะ
สปาเก็ตโต้ยั่วๆจ้า
โอ้โห อ่ะเฮ้อ